สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีเนื้อที่หกไร่พอดีนะครับ ด้านหน้าที่ดินติดถนนลาดยางเส้นบ้านนาชะอมกว้าง สามสิบ กว่าเมตร ติดถนนสาธารณประโยชน์อีกเส้นกว้าง สี่สิบ กว่าเมตร รวมด้านหน้าติดถนนสองเส้น เจ็ดสิบ กว่าเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังที่ดินติดถนนสาธารณประโยชน์อีกเส้นนะครับ ด้านข้างความยาวลึกร้อยกว่าเมตรนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอถนนนะครับ เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่ง เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายๆอย่างถนนสาธารณประโยชน์หน้าแปลงที่ดินนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายๆอย่าง เช่น บ้านพัก รีสอร์ท ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวพักผ่อนค้างคืน ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวกันเป็นประจำและจำนวนมากอีกด้วยนะครับ ถนนเส้นบ้านนาชะอม เป็นถนนเส้นหลักที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ถนนเส้นนี้มุ่งหน้าสู่น้ำตกเจ็ดคต น้ำตกโกรกอีดก น้ำตกกะอาง และสะพานไทยลาว ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมและรู้จักกันดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้วัดป่าสว่างบุญนะครับ วัดป่าสว่างบุญเป็นวัดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ มีพระนอนองค์ขนาดใหญ่ไว้ให้สักการะบูชากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ และยังมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานาคราช ไว้ให้ขอพรขอโชคลาภได้อีกด้วยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ส่วนด้านหลังติดถนนสาธารณประโยชน์ และวิวเขาที่มองเห็นชัดเจนและสวยงามอีกด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้แยกจากถนนสี่เลน ทางหลวงแผ่นดินบ้านนาแก่งคอยเพียงกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ท่านจะเดินทางมาเส้นบ้านนาชะอมก็ได้นะครับ หรือถ้าหากท่านจะเดินทางมาบนถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดิน แก่งคอยบ้านนาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาเพียง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเพียง สามสิบ กว่ากิโลเมตร และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังแปลงที่ดินติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ และติดคลองน้ำเล็กๆ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ร้านค้าร้านอาหาร น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ไม่แออัดนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ส่วนด้านหลังติดถนนสาธารณประโยชน์ และวิวเขานะครับ มองเห็นวิวเขาชัดเจนและสวยงามอีกด้วยนะครับ ในที่ดินได้ทำธุรกิจไม้เลี้ยงไม้ล้อมเกือบเต็มพื้นที่นะครับ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ ทำธุรกิจไม้เลี้ยงไม้ล้อม และได้รับความนิยมค่อนข้างดีนะครับ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นพื้นที่ที่มีอากาศดี อากาศเย็นสบาย เหมาะสำหรับการปลูกพืช ปลูกไม้ผล ได้ดีนะครับ อากาศที่ดี อากาศที่เย็นสบาย ทำให้ต้นไม้ไม้ผลเติบโตและให้ผลผลิตอย่างดีด้วยนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ